โอ้เลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วมากินข้าวกันนะคะผัดปลาแซลมอน แซ่บๆจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาค่ะวันนี้ยายจ๋านำเสนอนะคะ ผัดปลาแซลมอนเนาะก็คือท้องปลาแล้วก็มีซีกหัวปลาด้วย ผัดเผ็ดเขาเรียกผัดฉ่าป่ะใส่กระชาย พริกสดนะคะพริกแกง ท้องปลามันๆจมฟันจ้ะพี่น้องจ๋า ชิ้นเท่าฝาบ้าน <laughs> มากินด้วยกันค่ะ อืม เนาะช่วงนี้กินปลานะคะต้มยำหัวปลาเพิ่งจะหมดไป <laughs> ตอนนี้เมื่อคืนนะคะไปดูเมนูของแสบนะเป็นผัดปลาดุกนะคะใส่กระชายมะเขือเปราะ อืมยายจ๋าไม่มีมะเขือเปราะอะแล้วปลาดุกก็ไม่มีด้วย จัดสิคะปลาแซลมอนมีเนาะแทนกันได้นะคะ อืม หอม มัน <laughs> มัน อืม อืม ไอช่วงกระดูกนะคะที่ได้มากับหัวปลา เนื้อติดมาเป็นแผ่นๆเนาะ ฝรั่งทิ้งหมดเลยนะ เวลาเราได้มาเขาให้ยูโรเดียวเองเนาะเหมือนกับขอเขาฟรีเลยนะคะ อร่อยถูกใจเราเลยอะ บอกอยากได้เพราะว่าเขาจะ เปิดตลาดนัดวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะวันเสาร์นี้เขาอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าจะเอาสั่งล่วงหน้าเขาจะ เอาไว้ให้ก่อนที่เขาจะทิ้งขยะว่างั้น อืมก็จ่ายแค่หัวยูโรเดียวก็คือค่าถุงเขาเนาะโอเคอ่ะอืม อืมหอมกระชาย เมื่อก่อนไม่กล้าที่จะถามนะสามีนี่ไม่กล้าเลยเนาะ เนี่ยอยู่มาตั้งนานใช้ให้ฟิลิปปินส์ซื้อให้ตลอด พอได้ไปถามเองโอ้ยนะคะ ของดีมันอยู่เนี่ย แล้วยายจ๋าเป็นคนไม่กิน ปลาแซลมอนดิบเนาะลองแล้วอ่ะมันรู้สึกว่า อืมลูกสาวชอบกินดิบนะคะปลาแซลมอน แต่ยายจ๋ากินไม่ได้ มามาพริกเป็นเม็ด อืม หอม ถ้ามีใบยี่หร่าหรือใบกะเพราบ้านเราใส่เนาะ มะเขือเปราะอืม มะเขือพวงอืมฝันไปนะ <laughs> กินเท่าที่มีเนาะเดี๋ยวรีบกินก่อนนะคะเดี๋ยวเด็กๆมา นี่เด็กๆมานะคะ โปป้าไปรับเด็กๆแล้วอากาศมืดครึ้ม สาธุอย่าเพิ่งให้ฝนลงเลยเนาะอืมให้เด็กมาถึงบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คงเดินมาแล้วล่ะ โชคดีเรามีปู่เนาะยายจ๋าอยู่บ้านก็ไม่เดินไปรับลูกสักทีเลยนะ อืม แต่ถ้าฝนตกฝนรินนี่สงสารเด็กๆแต่ก็เขาก็แข็งแรงของเขาเนาะ อืม วิ่งกันเปียกกันมั่ง หนาวกันมั่ง <laughs> ดุกันเต็มถนนนะคะตากับปู่กับหลานเนาะ แต่ปีนี้มียาดาเล็กๆด้วย มักซิมเขาโตแล้วก็หายห่วงแล้วอ่ะอืมก็มีแต่ยาดานะคะที่ประคับประคองกัน อืม หอม พริกแกงของ นิตยาเขาจะไม่ค่อยเผ็ดเนาะยายจ๋าก็ แล้วสิ่งที่อร่อยเข้มข้นขึ้นยายจ๋าตัดกะปิพี่น้องจ๋าอืม ตัดกะปินะคะ แซ่บหอม อืม ขนาดใส่พริกตั้งเยอะไม่เผ็ดเพราะว่ามันมันท้องปลามันมากบนะ <laughs> อืม ถ้าจะผอมนะหากินตลอดเลยยายจ๋านะคะ เดี๋ยววันนี้ อันนี้อาหารตัวเองเสร็จแล้วนะคะเด็กมาก็ เตรียมทอดไก่เนาะวันนี้เขาจะกินกิ๊บเป็ดอืมกิ๊บนกเก็ตเนาะของทอด อ่ารอบเย็นรู้สึกวันนี้จะกินต้มมันกับไส้กรอกนะคะของปู่ก็เตรียมไว้แล้ว แต่ว่าต้องจัดการตัวเองซะก่อน บ้านยายจ๋าหลายเมนู <laughs> เพราะเรากินของเขาไม่ได้เนาะเขาก็กินของเราไม่ได้นะคะ รักและดูแลกันไปชีวิต แม่บ้านต่างแดน <laughs> ชีวิตเราชีวิตติดแซ่บ แซ่บแบบนี้ใครก็กินด้วยไม่ได้ <laughs> ลูกสาวก็บอกกินน้ำพี่น้อง <laughs> แต่ลูกสาวไม่ห่วงนะอืมถ้าไม่มีเขาก็ทำเองเขาโตแล้วนะคะก็เอาแต่เด็กๆเนาะปู่อย่างนี้อาหารฝรั่งเขา อืม อืม อืมมันนะคะ อืมไม่มีผักอ่ะ บอกสามีวันนี้ไปซื้อตลาดไปซื้อสลัดมาให้ไม่รอแล้วหิว อืมนี่ ต้องมีแกง มีผักมีแตงกลับสักนิดนึงแก้ มันนะคะ มันท้องปลาแต่ว่าอร่อยมาก แซ่บอาหารวันนี้ก็ถึงวันพรุ่งนี้นะคะยายจ๋าคนเดียวเนาะ อืมพริกเม็ด อืมให้มันจี๊ดนิดนึง <laughs> อืมความมันกบความเผ็ดจริงๆนะ อยู่เมืองไทย ยายจ๋าชอบกิน ปลาสวายนะแกงอย่างเงี้ยผัดอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมันอย่างเงี้ยนึกถึงอืมจะคล้ายๆกันนะคะเหมือนผัดปลาสวาย มันจะไม่ออกปลาดุกเนาะ อืม แซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋า แก้มหุ้มจมูกแล้วเนี่ย หาแต่ของกิน โอ้เผ็ดอยู่ อืม ต้องโทษแสบเนี่ย <laughs> ตอนเที่ยงคืนนะดูเมื่อคืนเนี่ยหิวตามเลยนะคะเมนูนี้ <laughs> อืม หอมกะปิหอมกะปินะคะยายจ๋าตัดกะปิระยอง อืม อืม แซ่บเดี๋ยวพี่น้อง กระชายเป็นชิ้นๆอืมกระชายจะหมดแล้วเนี่ย กระชายซื้อที่นี่แพงมากนะคะอืม ไม่กี่ชิ้นเองตกเท่าไหร่ อ่าอันนี้ของยายจ๋า เอามาจากเมืองไทยเนาะห่อมาทีเยอะๆเลยอันนี้ก็จะหมดแล้วเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นนะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆเราก็ซื้อกินนะคะ แล้วปีนี้เพื่อนๆอ่ะ ไม่มีใครไปเมืองไทยได้ไงปกติเราไปเราก็หอบคือเปลี่ยนกัน หิ้วมาแบ่งกันกินเนาะ เนาะแล้วก็เพื่อนหลายคนอย่างเงี้ย ทั้งปีเลยนะคะแต่ปีนี้ต่างคนต่างอดกันละอืมต่างคนต้องซื้อแล้วนะคะ อืม โอเคเนาะ เดี๋ยวจะยาวไปนะคะเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนเดี๋ยวมากินต่อหลังบ้านเนาะอืมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณพี่น้อง ที่คอยเป็นกำลังใจยายจ๋าตลอดมานะคะฝากกดไลค์กดติดตามยายจ๋าด้วยเนาะสิ่งสำคัญนะคะ วันนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพเรา ตัวเราคือคนสำคัญ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอยากกินอะไรก็หากินนะคะแต่งเติมให้ตัวเองมีสุขภาพดีเพื่ออยู่กับโรคภัยไข้เจ็บที่มันกำลังเกิดขึ้นและมันรุนแรงด้วยตอนนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวกินต่อแซ่บๆ